สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบ POS ตัวหนึ่ง ชื่อแก้วจ๋า POS นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งระบบนี้เขาออกแบบมาสำหรับร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม คาเฟ่อะไรพวกนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากช่อง YouTube ของเขาเองเลยครับ ชื่อช่องแก้วจ๋า POS App สำหรับร้านอาหารเครื่องดื่มคาเฟ่
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจว่า ฟีเจอร์หลักๆ มันคืออะไร แล้วประโยชน์ที่เขาว่ามีต่อธุรกิจอาหารเนี่ย มันจริงไหม เป็นยังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ ลองมาดูกัน
เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ระบบแก้วจ๋า POS นี่มันก็คือระบบ Point of Sale หรือ POS อย่างที่เรารู้กันนะครับ
ใช่ค่ะ ระบบขายหน้าร้าน
ครับผม แต่ตัวนี้คือเหมือนสร้างมาเพื่อธุรกิจบริการอาหารแบบเฉพาะทางไปเลย
ใช่ค่ะ จากที่ดูข้อมูลมานะคะ เหมือนเขาพยายามจะเข้ามาแก้ปัญหาที่ร้านอาหารแบบเดิมๆ อาจจะเจอบ่อยๆ
ปัญหาแบบไหนล่ะครับ
ก็อย่างเรื่องการจดออเดอร์ผิดๆถูกๆอะค่ะ ที่เขาใช้คำว่าแม่ครัวไม่พลาดนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ การสื่อสารผิดพลาดระหว่างหน้าร้านกับครัว
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องที่ต้องใช้กระดาษจด แล้วพนักงานก็ต้องแบบเดินเอาไปส่งที่ครัวเองอีกที
เสียเวลาเนาะ
ใช่ เขาเลยเน้นตรงนี้ว่า ไม่ต้องเดินไปส่ง ไม่ต้องใช้กระดาษ คือลดขั้นตอนตรงนี้ไปเลย
จุดนี้น่าสนใจมากครับ คือเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเต็มตัวเลย พอลูกค้าสแกนปุ๊บ
ใช่ค่ะคำสั่งซื้อก็คือส่งตรงไปที่ครัวเลย ที่เขาบอกว่าออเดอร์ครัวไว้
มีแจ้งเตือนด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีเสียงแจ้งเตือนเลย เสียงแจ้งเตือนถึงครัวไปทุกคำสั่งจ้า เขาว่าอย่างนั้นนะคะ
โอ้โห อันนี้คือชัดเจนรวดเร็วเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพโดยตรงเลยเนาะ
ครับผม
พอออเดอร์มันเข้าปุ๊บ แจ้งเตือนทันที ครัวก็ได้รับข้อมูลถูกต้องทันเวลา
ทำให้การทำงานมันลื่นไหลขึ้น
ใช่ค่ะ ลดข้อผิดพลาดไปได้เยอะ แล้วก็เสิร์ฟได้เร็วขึ้นด้วย อย่างที่เขาบอกว่าเสิร์ฟได้ทั้งใจ ก็น่าจะหมายถึงแบบนี้ทำให้กระบวนการในร้านมันดีขึ้น
จริงด้วยครับ แล้วเรื่องอุปกรณ์ล่ะครับ เห็นว่ามีพูดถึงเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าไม่ต้องไปลงทุนซื้อเครื่อง POS แพงๆใหม่เลย
อ้าว แล้วใช้อะไรครับ
ใช้มือถือที่เรามีกันอยู่นี่แหละค่ะ เขาบอกมือถือก็ใช้ได้
โหจริงเหรอครับ ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่นี่คือ
ค่ะ ลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
อันนี้ดูเป็นจุดแข็งเลยนะครับ โดยเฉพาะกับร้านเล็กๆ หรือร้านที่เพิ่งเริ่มต้น
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ต่อเนื่องไปเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย ที่เขาบอกว่าเริ่มต้นหลักร้อย
หลักร้อย จริงเหรอครับ
ค่ะ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับระบบ POS อื่น ๆ ที่แบบฟังก์ชันเยอะ ๆ ก็อาจจะราคาสูงกว่านี้เยอะพอสมควร
อันนี้ถือว่าเป็นจุดขายที่แรงมาก
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เชื่อมโยงไปเลยว่าเนี่ยพอต้นทุนเริ่มต่ำมันก็ช่วยลดต้นทุนเพิ่มกำไรได้
อ๋อ เข้าใจละ คือชูเรื่องความประหยัด ความคุ้มค่า เข้าถึงง่ายเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์ผู้ประกอบการที่อาจจะกังวลเรื่องงบประมาณ
งั้นโดยรวมแล้วประโยชน์ที่เขาเน้นๆเลยก็คือทำให้ลูกค้าพอใจ ลูกค้า happy
ค่ะ เพราะได้รับบริการเร็วขึ้นถูกต้องขึ้น
แล้วทางร้านเองก็จัดการง่ายควบคุมอะไรๆได้ดีขึ้นด้วย สโลแกนที่ว่าคุมสุดใจแล้วจ้านี่
ก็น่าจะสื่อถึงตรงนี้แหละค่ะ ทั้งคุมออเดอร์ คุมการทำงาน แล้วก็อาจจะคุมต้นทุนด้วย
ครับผม ฟังดูครบเครื่องในแง่ของการจัดการร้านเลยนะ
สิ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการที่เขาพยายามเอาเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่แล้วอย่างมือถือเนี่ย มาแก้ปัญหา basic basic เลยของการทำร้านอาหาร
ปัญหาเรื่องรับออเดอร์ ส่งครัวอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะทำให้กระบวนการตั้งแต่ลูกค้าสั่งจนถึงอาหารไปออกที่โต๊ะเนี่ย มันสั้นลงง่ายขึ้น ผิดพลาดน้อยลง โดยใช้เทคโนโลยีที่ทุกคนเข้าถึงได้อยู่แล้ว
แล้วถ้ามองในภาพรวมล่ะครับ ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ก็ดูเหมือนว่าแก้วจ๋า POS เนี่ยเขากำลังวางตัวเองเป็นโซลูชันทางเลือกที่เน้นความคุ้มค่ามาก
ค่ะ ใช้มือถือเป็นหลักเลย
ๆ ครับ เพื่อช่วยร้านอาหารโดยเฉพาะอาจจะร้านเล็กร้านกลาง ให้แบบอัปเกรดระบบจัดการร้านให้ทันสมัยขึ้นได้ง่าย ๆ ไม่ต้องลงทุนเยอะ
ใช่เลยค่ะ แล้วถ้ามองกว้างออกไปอีกนิดนะคะ มันก็สะท้อนเทรนด์ที่เราเห็นกันอยู่แล้ว คือการเอาดิจิทัลเข้ามาใช้ในธุรกิจอาหารเครื่องดื่มมากขึ้นเรื่อย
แม้แต่กับร้านเล็ก ๆ ก็ตาม
ๆ ใช่ค่ะ เพราะทุกคนก็ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด แล้วก็ที่สำคัญคือควบคุมต้นทุน
จริงครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่าเทคโนโลยีที่เข้าถึงง่าย ราคาไม่แพงแบบนี้ มันจะเข้ามาเปลี่ยน
เปลี่ยนสมการการแข่งขัน
ประมาณนั้นค่ะ เปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันในธุรกิจนี้ไปมากน้อยแค่ไหน
นั่นสินะครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก พอเราพูดถึงจุดเด่นเรื่องต้นทุนที่ต่ำมากๆ อย่างที่เขาว่าเนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าคิดต่อเหมือนกันว่า แล้วมันมีข้อจำกัดอะไรไหม หรือมีอะไรที่ธุรกิจต้องพิจารณาเพิ่มเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าจะเลือกระบบแบบนี้
หมายถึงเทียบกับระบบ POS อื่น ๆ ที่อาจจะซับซ้อนกว่า ฟังก์ชันเยอะกว่า แพงกว่าอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เทียบกับพวกระบบที่อาจจะอยู่ในตลาดมานานกว่า หรือเป็นที่ยอมรับในวงกว้างกว่า อะไรคือข้อดีข้อเสียหรือ trade-off ที่ต้องพิจารณา
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นให้ผู้ประกอบการ หรือใครที่สนใจเรื่องนี้ได้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะ